คลิปนี้ BOO planet จะพาไปชมนิทรรศการ The Impressionists นะครับไปดูความยิ่งใหญ่และความงดงามของศิลปะลัทธินิยมความประทับใจที่ Rivercity ครับ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO planet นะครับผมอยู่ที่ Rivercity นะครับที่ท่าน้ำสี่พระยากรุงเทพมหานครก่อนจะไปดูงาน Impressionist นะครับก็ที่ Rivercity นี่ก็จะมีงานแสดงหรือว่านิทรรศการอยู่เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็มี Distant Conversations นะครับของ สิบสาม ศิลปินทั้งไทยและต่างประเทศ แล้วก็ยังมีงานแสดงภาพวาดของแอนโตนิโอ ซาบานะครับซึ่งเข้าชมได้ฟรีนะครับแล้วก็ถ่ายรูปได้นะครับส่วน Impressionist นะครับก็จะต้องซื้อตั๋วนะครับเพราะมันเป็นลิขสิทธิ์จากต่างประเทศที่จัดโดย modagallery นะครับแล้วก็ข้างในก็จะเอาภาพมาทำเป็น Digital Art เราก็ขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับก็ปฏิบัติตาม กฎนะครับใส่หน้ากาก Social Distancing แต่ช่วงนี้ก็คนไม่เยอะนะครับก็ ซ้ายมือนี่ก็จะมีงานเก่าของคุณยูนปณพัฒน์นะครับนิทรรศการ Venus in the Shell ซึ่งจบไปแล้วเราก็มีเคยทำคลิปนะครับไปหาดูกันเข้ามาด้านในก็จะแบ่งเป็นโซนเป็นห้องนี่นะครับโซนแรกก็จะเป็นถนนในกรุงปารีสในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ กว่าๆเป็นต้นไปนะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ลัทธิ Impressionism เนี่ยหรือลัทธิประทับใจเนี่ยถือกำเนิดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศสคือในยุคนั้นและก่อนหน้านั้นนะครับพวกงานศิลปะเนี่ยถูกกำหนดกฎเกณฑ์รูปแบบโดย พวกสถาบันวิจิตรศิลป์นะครับพวกนิทรรศการซาลง เหมือนปัจจุบันถ้าฟุตบอลก็ต้องมีฟีฟ่าหรือว่าหนังก็ต้องเป็นออสการ์อะไรแบบนี้นะครับคือการวาดภาพศิลปะในสมัยนั้นฮะจะต้องดูยิ่งใหญ่อลังการถ่ายทอดความรู้สึกประทับใจแฝงไว้ด้วยปรัชญานะครับ คุณค่าทางจิตใจนะครับก็จะเป็นพวกเทพปกรณัมกรีกหรือว่า เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ภาพวาดก็จะต้องออกมาแบบเหมือนจริงนะครับเรียบกริบเลยนะครับฝีแปรงนะครับอันนี้ก็ห้องที่สองหัวขบถแห่งโลกศิลปะนะครับก็เป็นศิลปินหัวก้าวหน้าแนวอินดี้ในยุคนั้นนะครับที่มักจะทำงานแบบฉีกแนวนะครับไม่ทำตามกฎเกณฑ์ของพวกนิทรรศการซาลงหรือว่าสถาบันวิจิตรศิลป์นะครับ เวลาส่งงานไปก็มักจะโดน reject นะครับหรือว่าไม่ผ่านนะครับแล้วก็จะโดนวิจารณ์ตำหนิติเตียนนะครับบูลลี่นะครับว่าเป็นงานไม่ดีพวกศิลปินในกลุ่มนี้ก็เลยมักจะมารวมตัวเมาท์มอยนะครับที่สภากาแฟนะครับเชบัวคาเฟ่มีทั้งมาเน่โมเน่นะครับเดกา ออกุสเลนัวนะครับ ซึ่งเขาก็จัดทำเป็น setting ตรงนี้ให้คนมาถ่ายรูปนะครับก็เป็นฉากสำคัญในประวัติศาสตร์ศิลปะเลยนะครับพลาดไม่ได้ ต้องไปถ่ายรูปกันนะครับ แล้วก็ห้องต่อมาก็จะเป็นนิทรรศการศิลปะ Impressionist ครั้งแรกในปี หนึ่งแปดเจ็ดสี่ ก็คือศิลปินหัวขบถพวกนี้นะครับ ได้รวมตัวกันแล้วก็จัดนิทรรศการกันขึ้นมาเองนะครับ เป็นแบบทางเลือกนะครับ ไม่ใช่เป็น mainstream ก็คือเป็นนิทรรศการแบบอินดี้ว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับก็จะมีพวกนักวิจารณ์นะครับในยุคนั้นเข้ามาดูผลงานแล้วก็วิจารณ์ตำหนิติเตียนนะครับ อย่างภาพนี้นะครับของคลอสโมเน่นะครับ Impression Impression Sunrise นะครับ ความประทับใจตอนพระอาทิตย์ขึ้น ถือเป็น จุดกำเนิดของลัทธิ Impressionism นะครับ คือนักวิจารณ์เขามาบอกว่าภาพนี้มันเหมือนภาพที่ภาพร่างนะครับยังวาดไม่เสร็จไม่มีความยิ่งใหญ่เลอค่าอะไรนะครับ ก็แค่ประทับใจในช่วงโมเมนต์หนึ่งแค่นั้นนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าพวกศิลปินนะครับชอบคำนี้นะครับ impression นะครับ ก็ประมาณว่าใช่เลยอย่างเงี้ยนะครับ คือในยุคนั้นนะฮะความเจริญมันก็เริ่มเข้ามาแล้วเริ่มมีรถไฟหรือว่าการเดินทางที่ดีขึ้นนะครับ ศิลปินก็จะเริ่มไปวาดภาพตามสถานที่ต่างๆนะครับ ต่างจากยุคก่อนหน้านั้นซึ่งจะต้องวาดในสตูดิโอนะครับ แล้วก็อย่างที่เรียนให้ทราบต้องแฝงปรัชญานะครับ แล้วก็เป็นงานเนี้ยบ ฝีแปรงแสงเงาหรือการจัดองค์ประกอบนะครับเนี่ยแล้วก็เขาจะมีเรื่องราวของศิลปินต่างๆนะครับให้เราอ่านไล่มาหลายๆคนนะครับมาเน่โมเน่โกแกงแวนโกก็ถือเป็นศิลปิน Impressionist ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปที่ห้องที่เป็น multi-visual นะครับที่เป็น digital art นะครับ แน่นอนครับที่ขาดไม่ได้ก็คือเนี่ยนะครับสะพานของโมเน่ Water Lilies หรือว่าซีรีส์สระบัวนะครับ คือโคลดโมเน่เนี่ยวาดภาพ คล้ายๆกันนะครับที่สะพานญี่ปุ่นแล้วก็มีสระบัว ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีประมาณ สองร้อยห้าสิบ ภาพเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงบั้นปลายของชีวิตของคลอดโมเน่นะครับที่เขาไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองจิแวนีนะครับแล้วก็ วาดภาพสวนหลังบ้านของเขาเนี่ยครับก็มี สระบัวต้นไม้ดอกไม้นะครับแล้วก็สะพานเนี่ยซ้ำๆกันใน เวลาที่ต่างกันฤดูกาลที่ต่างกันนะครับ แหมมีความสุขจังนะลุง <laughs> คือภาพแบบ impressionist นะครับก็หลายๆคนก็มักจะบอกว่าเป็นภาพที่แบบ แต้มๆจุดๆนะครับก็จะดูเบลอๆอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ฝีแปรงที่หยาบและสั้นนะครับแล้วก็ต้องแข่งกับเวลานะครับเพราะว่าจะถ่ายทอดอารมณ์ของ ธรรมชาติในช่วงนั้นแสงแดดตอนนั้นออกมานะครับ และกลุ่มศิลปินลัทธิ Impressionism นะครับก็จะวาดภาพเนี่ยนะครับต้นไม้ใบหญ้า คลองหนองบึงเรือคนธรรมดานะครับออกมามากกว่านะครับที่จะเป็นภาพที่ ล้ำลึกซ่อนปรัชญาอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะครับ ในงานเนี่ยนะครับพวก ภาพ digital art นะครับ ตามซีนตามฉากต่างๆเนี่ยนะครับก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปแล้วก็จะมีโคดคำพูดของศิลปินต่างๆขึ้นมานะครับก็ประมาณ สี่สิบห้า นาทีก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับมีศิลปิน สิบ คนนะครับแต่ว่าตรงฉากหลังสะพานของโมเน่อันนั้นรู้สึกจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับก็คงจะไว้ให้คนไปถ่ายรูปจริงๆน่าจะทำไว้ข้างนอกมากกว่านะครับมันจะได้สว่างๆหน่อยนะครับเวลาถ่ายรูปออกมานะครับเหมือนครั้งที่แล้วที่เป็นแวนโกะหรือว่าเป็น pop art เป็นอาร์ตนูโว สะพานมันอาจจะชันนิดนึงนะครับใครมาถ่ายก็ระมัดระวังนิดนึงคือเขาอาจจะเห็นว่าข้างนอกเนี่ยก็มีเซตฉากของคาเฟ่เชบัวอยู่แล้วนะครับที่ให้คนมาถ่ายรูปนะครับแล้วก็ทาง Rivercity เนี่ยผมเห็นที่เพจเขาก็มี ร่วมกิจกรรมนะครับให้คนถ่ายรูปไปบางคนก็ถ่ายสวยทีเดียวนะครับออกมามืดๆเนี่ยผมก็ถ่ายไม่เป็น <laughs> นิทรรศการมีถึงวันที่ สิบแปด เมษายนนี้นะครับก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับกว่าคลิปนี้จะปล่อยออกไปนะครับก็ ถ้าใครว่างเนี่ยสงกรานต์ไม่ไปไหนก็ลองมาเที่ยวกันได้นะครับคนที่ชอบงานศิลปะนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบว่าพอมันมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยแบบนี้แล้วนะครับทำให้การ เรียนรู้ศิลปะหรือว่าการเข้าใจเนี่ยมันง่ายขึ้นบางรูปบางความหมายเราก็เพิ่งจะมาเก็ต เอาเองเนี่ยนะครับอย่างสมัยก่อนเนี่ยดูแต่รูปแล้วก็อ่านคำอธิบายนะครับอาจจะไม่เข้าใจนะครับเห็นเป็นเป็นเรื่อง ที่สูงเรื่องที่เข้าใจยากนะครับตรงที่ทำเป็น digital art เนี่ยครับก็ใหญ่เลยทีเดียวนะครับก็ด้านนอกก็จะมีอีกฉากหนึ่งนะครับเขาจะทำเป็นเหมือนมีเรือนะครับก็น่าจะเป็น จำลองภาพของเกาะเกนูแยนะครับ หรืออาจจะเรียกว่าสระกบนะครับ The Frog Pond นะครับบนแม่น้ำแซนซึ่งมันจะเป็นจุดที่คลอดโมเน่แล้วก็ปีแอร์ออกุสเลนัวเนี่ยนะครับสองพ่อใหญ่แห่งวงการ Impressionist เนี่ยนะครับได้ไปวาดภาพตรงจุดเดียวกันนี้ออกมานะครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะทิ้งท้ายบรรยากาศของ digital art เอาไว้ คือจริงๆผมก็ถ่ายเป็นคลิปออกมาเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่มันก็ค่อนข้างจะมืดหน่อยและอีกอย่างหนึ่งก็ ผมไม่ได้มีความรู้ความสามารถในด้านศิลปะที่จะบรรยายในแต่ละรูปนะครับให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับก็ชมบรรยากาศ กันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ถ้าสนใจก็ไปชมงานจริงกันได้นะครับอย่างที่เรียนให้ทราบเขาจัดถึงวันที่ สิบแปด เมษายนนี้เองนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะพาไปอีกที่หนึ่งซึ่งผมมาถ่ายทำวันเดียวกันเนี่ยนะครับก็ ที่ The Jam Factory ที่ ฝั่งคลองสานนะครับก็คือ จาก ท่าน้ำศรีพระยา River City เนี่ยก็นั่งเรือข้ามฟากไปแล้วก็เดินไปอีกนิดหนึ่งก็จะมีอีกนิทรรศการหนึ่งของคนไทยนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าจะตัดต่อมาให้ดูกันอันนั้นก็สวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ